ลูกค้าหลักของตลาดแบบตลาดห้วยท่างนี้ก็จะได้แบบนี้ครับ ได้ พี่ๆชาวบ้านเขามาซื้อวัวไปทำไป งานไปอะไรนิดๆหน่อยๆกันแบบนี้แหละครับลูกค้าหลักเลยละผู้ซื้อหลักเลยละครับ ท้ายสูงกว่านี้หนึ่งเนาะทุกท่านเนาะ ตัวเนี้ย โอ้ยตัวเนี้ยตอนที่มาลงรถนะพี่เวทเจ้าของวัวผู้เอามาขายเนี่ยคือคนที่ ชักกระเยอะวัวอยู่ข้างบนเอามาเปิดราคา 6,000 เดี๋ยวจะลองถามผู้ขายก็ได้พี่เวท ขายไปเท่าไหร่ 5,000 เท่าไหร่ 5,200 ทุกท่านนะฮะเปิด 6,000 ขายจริง 5,200เอาอย่าบอกว่าตัวนี้ก็ขายนะ นี่นะ ขายเจ้าเดียวกันโอ้แจ็คพอตเลยเจ้านี้มาซื้อ2ตัว แบบนี้ขายไปเท่าไหร่ 9,600 บาท เห็นไหมฮะเกษตรกรบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็ตัวนี้ก็ถือว่า 9,600 ก็ถือว่าได้อายุแล้วก็วัวอ้วนดีด้วยนะ ก็ ตัวบนนี่ ตัวบนก็ ราคานี้ก็ถือว่า ผู้ขายพออยู่ได้แล้วครับนะราคานี้ นะเฉลี่ยใส่กันเนาะ เฉลี่ยใส่กัน 9,200 ใช่ไหม 9,600 ใช่ไหมกับตัวบน 5,200 อ้าว แม่เยี่ยม พี่ เอาไปเลี้ยงเหรอหรือไปงาน โอ้ยพี่เขาซื้อไปเลี้ยงอยู่ไหนเนี่ยพี่ โอ้พี่เขาอยู่บ้านเต๋ยบ้านเต๋ยทางไปบ่อเกลือครับผมทางจากอำเภอปัวจะไปบ่อเกลือ เรียบร้อยแม่ เยี่ยมฮะ นี่ เมื่อเช้าเจ้าตัวน้ำตาลเนี่ย ลุงคำท่านมา เปิด 7,000 นะครับได้ขายจริง 6,000 นะมีเกษตรกรซื้อไปเลี้ยง นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนแม่เขาข้างหลังนะแยกกันวันนี้นะครับ <laughs> แยกแม่แยกลูกคือจูงแม่มาส่งครับจูงแม่มาส่งถ้างั้นลูกมันไม่มาส่วนตัวนี้เมื่อเช้าเปิด 8,000 ก็ได้ขาย 7,000 แม่ดีใจอยู่ครับเกษตรกรมาซื้อเลี้ยงแล้วซื้อแบบวัวทรงดีๆแบบนี้ เกษตรกรบ้านนี้แหละครับบ้านตลาดเนี่ยบ้านห้วยท่างเนี่ยมาซื้อเลี้ยง2ตัวเนี่ย นะ เนี่ยครับ ซื้อกัน 13,000 คู่นี้ 7,000 กับ 6,000 ก็โอเคเนาะ ได้ทรงได้สีด้วย บางทีผมเห็นอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะบางทีผมเห็นเกษตรกรเดินทางมาจากต่างอำเภอไกลๆครับมาเกี่ยงตังกันอยู่ 200-300อะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปก็ไม่ได้วัวเนี่ยบางทีผมว่าถ้าเราซื้อเลี้ยงก็ <laughs> เราจะหาราคาแบบ ถูกที่สุดเลยมันบางทีก็อาจจะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเราเสียเวลามาแล้วก็ นิดๆหน่อยๆนี่วันนี้ลุงเพชรไม่ได้เอาควายมาขายแล้วครับ <laughs> ควายหมดครับวันนี้คนมารอซื้อควายลุงเพชรจนเพียบเลยนี่ คู่นี้นะครับ ตัวเล็กนี่ประมาณเมตรตัวใหญ่ประมาณเมตร 15ขายกันไป 13,000 บาทเกษตรกรซื้อเลี้ยงครับ โอ้ ทำ เขาเรียกอะไรฮะ ทำเทียบให้ ควายขึ้นรถมันสูงเกินลูกเอาขึ้นได้จริงๆฮะโอ้ควายตัวนี้ นี่เจ้าของควายจะนำกลับแล้วลูกพี่ แบบนี้จะขายเท่าไหร่ครับ
18 ครึ่งครับ
18,500พี่หนานส่งอยู่บ้านมอน ตำบลบรครนะครับนี่ ใหญ่ฮะทุกท่านนะ18 ครึ่ง อ๋อ ก็ เป็นควายไซส์กลางไซส์กลางขึ้นใหญ่แล้วนะครับท่านใดชอบแบบนี้ก็ลองโทรหาพี่หนานส่งนะครับ ราคาให้ต่ออยู่พี่น้อง 18,500 บาทครับ วันนี้ก็โอเคเลยครับแบบนี้นะ น้องสาวท่านนี้น้องน้อยบ้านทุ่งศรีบุญยืน ตำบลศิลาเพชรนะครับ พอจะพาขึ้นรถคือขายแล้วตัวนี้นะครับขายแล้วฮะ ขายแล้วจะนั่งนำไปส่งลูกค้าด้วยนะครับ นี่ น้องชายน้องสาว สองท่านนี้อาชีพหลักก็ กรีดยางทุกท่านกรีดยางมีสวนยางเยอะแยะเลยครับ ช่วงเช้าๆก็มาตลาดวัวก็ <laughs> ต้องกลับไปพักก่อนนะเพราะกลางคืนกรีดยาง เดี๋ยวนี้ราคายางดีครับช่วงนี้หลายคนก็ไม่หยุดกันแล้วกรีดต่อเพราะราคามันดีมากครับนี่ เดี๋ยวจะลองถามน้องเขาว่าขายจริงเท่าไหร่นะครับอันนี้คือนำไปส่งลูกค้า ใจเย็นๆเอาขึ้นไปดึงสักคนหนึ่ง โอ้ยเนาะ เอาขึ้นแท้คันนี้ โอ้ โอ้ เอ็ม ขายไปเท่าไหร่ 15,000ทุกท่านขายไปแล้ว 15,000เอาดูช่วยเอากำลัง ใจเย็นใจเย็น <laughs> 15,000ขายไปแล้วต้องนำไปส่งด้วยนะครับแต่ไม่ไกลครับบ้านสั้นใกล้ๆประมาณ 4-5 กิโลนี่แหละครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับวัวแบบนี้วันนี้ <laughs> ทุกท่านก็คงจนจำไม่ได้เรามาแต่วัวเงินพันทั้งนั้นนะ เจ้าของวัวเนี่ยท้าวสะเอลนี่นะพ่อปันบ้านมอนตำบลวรครท่านเปิดอยู่นะครับ ตัว 6,500 บาท ตัว 6,500 บาท นี่ ผู้หนุ่ม ตัวนี้เป็นเล่ไทย ตัวหลังนั้นเป็นงัวเมืองนะครับส่วนตัวนู้นเป็นแม่สาวนะครับแม่สาว ก็ความสูงก็ไล่เลี่ยกันนะประมาณสักเมตร 10อะไรเงี้ยนะครับ นี่ท่านใดชอบงัวน้อย 6,000 7,000 บาทก็ลองโทรหาพ่อผันดูนะครับนี่ฮะ พิกัดท่านอยู่บ้านมอนตำบลมอนครอำเภอปัวนะครับ